ต้องการกู้เงินทำธุรกิจสินเชื่อ SME สินเชื่อแฟรนไชส์จะกู้ได้ที่ไหนบ้างที่ได้วงเงินสูง กู้ง่ายรวดเร็ว Money and Banking Channel มีคำตอบค่ะ ก่อนที่จะไปหาคำตอบกันนะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ และที่สำคัญกด Subscribe ค่ะ ที่ YouTube Money and Banking Channel เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ รวมไปถึงในเรื่องของเนื้อหาเศรษฐกิจการเงินการลงทุน ที่เรามีมาฝากกันเป็นประจำค่ะ มาเริ่มกันที่ธนาคารแรกเลยค่ะ ธนาคารกรุงเทพกับสินเชื่อธุรกิจแฟรนไชส์ธนาคารกรุงเทพนะคะ มีสินเชื่อบัวหลวงเพื่อธุรกิจแฟรนไชส์วงเงินสินเชื่อสูงสุด 70% ของเงินลงทุนค่ะ สูงสุดไม่เกิน 5 ล้านบาท ดอกเบี้ยสูงสุดไม่เกิน MRR บวก 2% ต่อปีตลอดอายุสัญญา ระยะเวลาการกู้สูงสุด 7 ปีค่ะ หลักทรัพย์ค้ำประกันนะคะ เช่นเงินฝากที่ดิน สถานประกอบการ อสังหาริมทรัพย์ เครื่องจักร หรือว่าจะใช้บสย.หรือบุคคลค้ำประกันได้ค่ะ โดยคุณสมบัติของผู้ที่จะขอสินเชื่อจากธนาคารกรุงเทพนะคะ จะมี 6 ข้อด้วยกันดังนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ ผู้รับสิทธิ์แฟรนไชส์หรือที่เราเรียกกันว่าแฟรนไชส์ซีจะต้องเป็นนิติบุคคลที่ผ่านการคัดเลือกจากผู้ให้สิทธิ์แฟรนไชส์หรือว่าแฟรนไชซอร์ค่ะ พร้อมระบุเงินที่ใช้ในการลงทุน ระยะเวลาที่ได้รับสิทธิ์ ข้อที่ 2 นะคะ ส่วนผู้ให้สิทธิ์แฟรนไชส์เป็นนิติบุคคลต้องเป็นผู้ดำเนินการธุรกิจมาแล้วไม่น้อยกว่า 3 ปี ข้อที่ 3 ค่ะ ให้สิทธิ์แฟรนไชส์มาแล้วไม่น้อยกว่า 10 แห่ง งบการเงินที่นำมาส่งกรมสรรพากรย้อนหลัง 3 ปี จะต้องมีกำไรสุทธิทุกปีด้วยนะคะ ข้อที่ 5 ก็คือมีข้อมูลประวัติกิจการ โครงสร้างองค์กรรายละเอียดสินค้าและบริการที่ดีค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 6 มีระบบการบริหารจัดการและควบคุมที่ชัดเจน มาต่อกันที่ธนาคารที่ 2 นะคะ ก็คือทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ มีการขอสินเชื่อทั้งใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน และไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันค่ะ โดยทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ สินเชื่อวงเงินกู้ระยะยาว มีทั้งแบบต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน และไม่ต้องใช้ค่ะ โดยผู้ขอสินเชื่อนะคะ จะได้รับวงเงินสูงสุด ไม่เกินมูลค่าการลงทุนที่แฟรนไชซอร์ระบุตามเอกสาร กู้ได้ยาวตามการพิจารณาของแฟรนไชส์ค่ะ และขณะเดียวกันอัตราดอกเบี้ยนะคะอยู่ที่ 5.995% ต่อปี โดยอ้างอิงนะคะตาม RRR ประกาศของธนาคารเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2563 ค่ะสำหรับคุณสมบัติของคนที่จะขอสินเชื่อจากทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ข้อแรกเลยไม่จำเป็นจะต้องมีในเรื่องของประสบการณ์การทำธุรกิจก็ได้ค่ะ และที่สำคัญการขอสินเชื่อนะคะ จะมีบสย.เป็นผู้ค้ำประกันให้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่ธนาคารที่ 3 นะคะ ธนาคารกสิกรไทย ให้วงเงินกู้สูงสุด 80% ค่ะ ทางด้านของธนาคารกสิกรไทยนะคะ สินเชื่อแฟรนไชส์กสิกรไทย อนุมัติวงเงินกู้สูงสุด 80% ของมูลค่าการลงทุน ผ่อนนานสูงสุด 10 ปีค่ะ อัตราดอกเบี้ย MRR บวก 3% ต่อปี โดยคุณสมบัติของผู้ขอสินเชื่อจากทางด้านของธนาคารกสิกรไทยนะคะ จะเป็นนิติบุคคลก็ได้หรือว่าบุคคลธรรมดาก็ได้ค่ะ แต่ว่าต้องมีสัญชาติไทยเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญอายุนะคะ 20 ถึง 65 ปี แต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าเก่าจะอนุโลมให้จนถึงอายุ 75 ปีค่ะ ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะคะ และที่สำคัญไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจมาก่อน ก็สามารถขอสินเชื่อได้ค่ะ ธนาคารที่ 4 นะคะ ธนาคารกรุงไทยค่ะ SME บัญชีเดียวอัตราดอกเบี้ย 4% ค่ะ โดยทางด้านของธนาคารกรุงไทยนะคะ สินเชื่อกรุงไทย SME บัญชีเดียว อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้น 4% ค่ะ วงเงินสินเชื่อทุกประเภทนะคะ สูงสุด 100 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้น 4% ผ่อนนานสูงสุด 7 ปีค่ะสำหรับคุณสมบัติของผู้ขอสินเชื่อจากทางด้านของธนาคารกรุงไทยนะคะ ต้องย้ำกันก่อนเลยว่าจะต้องเป็นผู้ดำเนินการนะคะเกี่ยวกับธุรกิจ SME เท่านั้นค่ะดำเนินธุรกิจมาแล้วไม่ต่ำกว่า 3 ปีนะคะ และที่สำคัญเครดิตบูโรนั้นต้องไม่ติดหรือว่าอาจจะต้องมีประวัติในเรื่องของการชำระหนี้ที่ดีด้วยค่ะ ส่วนใครนะคะที่บอกว่าอยากจะซื้อแฟรนไชส์แล้วก็ไปดำเนินธุรกิจที่ต่างประเทศ ต้องมาที่ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า Exim Bank ค่ะ โดยทางด้านของธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยนะคะ สินเชื่อเพื่อสนับสนุนผู้ซื้อแฟรนไชส์ไทย เชนไทยนะคะ วงเงินสินเชื่อระยะยาวนะคะ ธนาคารจะพิจารณาตามความเหมาะสม อัตราดอกเบี้ยสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ไม่ต่ำกว่าไรบอร์บวก 3.5% ต่อปี สกุลเงินบาทไม่ต่ำกว่า prime rate ต่อปีค่ะ ขณะที่ Front End Fee นะคะจะอยู่ที่ 1.0% ของวงเงินกู้ค่ะ ส่วนคุณสมบัติของผู้ขอสินเชื่อนะคะ ทางด้าน Exim Bank บอกว่าอาจจะต้องใช้ความเข้มงวดในการดูสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าเรามีการขอแฟรนไชส์ในไทยเพื่อไปทำธุรกิจที่ต่างประเทศค่ะ โดยคุณสมบัตินะคะก็คือต้องเป็นนิติบุคคลไทยหรือว่าต่างประเทศ ผ่านเกณฑ์การพิจารณาจากผู้ขายแฟรนไชส์แล้วก็เจ้าของเชนด้วยค่ะมีฐานะการเงินที่ดีนะคะ แน่นอนเวลาเราออกไปต่างประเทศ ถ้ามีฐานะทางการเงินที่ดีก็จะเป็นหลักประกันในเรื่องของการทำธุรกิจได้ค่ะ ระยะเวลาเงินกู้นะคะ จะไม่เกินระยะเวลาของสัญญาซื้อขายแฟรนไชส์หรือว่าสัญญาว่าจ้างเชนค่ะ ต่อกันที่ธนาคารออมสินนะคะ วงเงินสินเชื่อแฟรนไชส์จะให้สูงสุดต่อราย 1 ล้านบาทค่ะทางด้านของธนาคารออมสินนะคะ สินเชื่อแฟรนไชส์ธนาคารออมสิน วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 1 ล้านบาทต่อราย ดอกเบี้ยเงินกู้และอัตราดอกเบี้ยกรณีผิดนัดไม่ชำระหนี้จะเป็นไปตามที่ธนาคารประกาศกำหนดไว้ค่ะ ระยะเวลาชำระคืนเงินกู้ประเภทเงินกู้ระยะสั้น ให้มีการทบทวนวงเงินทุกปี แต่ถ้าหากเป็นเงินกู้ระยะยาวนะคะ จะไม่เกิน 7 ปีค่ะ และหากใช้บสย.ค้ำประกัน จะให้มีระยะเวลาชำระคืนเงินกู้ตั้งแต่ 3 ปี แต่ว่าไม่เกิน 7 ปีค่ะ โดยคุณสมบัติของผู้ที่จะขอสินเชื่อจากธนาคารออมสินนะคะ จะมี 5 ข้อด้วยกันค่ะ และที่สำคัญธนาคารจะพิจารณาจากทำเลที่ตั้งในการที่เราจะทำธุรกิจแฟรนไชส์กันด้วยนะคะ คุณสมบัติของผู้ขอสินเชื่อค่ะ บุคคลธรรมดามีสัญชาติไทยนะคะ อายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ เมื่อรวมกับระยะเวลาชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน 60 ปีค่ะ เป็นผู้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมทำธุรกิจในการจำหน่ายสินค้าและบริการ ภายใต้ตราหรือว่าเครื่องหมายการค้า บริการของเจ้าของแฟรนไชส์ผู้ให้สิทธิ์ที่ทำ MOU กับธนาคารออมสิน มีสถานที่ประกอบการแล้วก็ทำเลที่ตั้งที่มีความเหมาะสมค่ะและที่สำคัญนะคะ ต้องผ่านการอบรมจากเจ้าของแฟรนไชส์หรือว่าผู้ให้สิทธิ์แฟรนไชส์เพื่อให้การทำธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ และสุดท้ายนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เป็นทั้งเกษตรกรรุ่นใหม่หรือว่าเกษตรกรรุ่นเก่านะคะ ก็สามารถขอสินเชื่อธุรกิจแฟรนไชส์ได้จากทางด้านของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรค่ะ ทางด้านของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะ ก็มีสินเชื่อธุรกิจแฟรนไชส์วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 10 ล้านบาทต่อราย กรณีกู้เพื่อใช้จ่ายหมุนเวียนไม่เกินร้อยละ 25 กรณีกู้เพื่อลงทุนไม่เกินร้อยละ 80 ค่ะอัตราดอกเบี้ยนะคะจะแบ่งเป็นทั้งเกษตรกรที่เป็นบุคคลธรรมดา MRR -2 ส่วนผู้ประกอบการที่เป็นนิติบุคคลหรือว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนหรือว่าองค์กร กลุ่มเกษตรกรหรือว่าสหกรณ์ภาคการเกษตร จะคิดอัตราดอกเบี้ย MLR ตามประกาศของธนาคารค่ะ ระยะเวลาการชำระหนี้เงินกู้นะคะ กรณีค่าใช้จ่ายเงินทุนหมุนเวียนไม่เกิน 12 เดือน หรือว่ามีเหตุพิเศษไม่เกิน 18 เดือนกรณีค่าลงทุนไม่เกิน 10 ปีค่ะ หลักประกันเงินกู้นะคะ ก็จะมีทั้งที่ดินหรือว่าที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง บุคคลค้ำประกันตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป และหลักประกันอื่นๆ ตามที่ธนาคารกำหนดค่ะ ส่วนคุณสมบัติของผู้กู้นะคะ นอกจากจะเป็นเกษตรกรแล้วเกษตรกรรุ่นใหม่ หรือว่าเกษตรกรจบใหม่แล้วนะคะ ยังมีคุณสมบัติอื่นๆ เพิ่มเติมด้วยค่ะ โดยจะมีทั้งกลุ่มสตาร์ทอัพนะคะ หรือว่าผู้ที่ต้องการประกอบธุรกิจแฟรนไชส์สหกรณ์การเกษตร หรือว่าวิสาหกิจชุมชน ได้รับอนุมัติสิทธิ์แฟรนไชส์จากผู้ให้สิทธิ์ เป็นในเรื่องของเทคนิคนะคะ รวมไปถึงคุณสมบัติและรายละเอียดต่างๆนะคะ ที่นำมาฝากกันจากทางด้านของธนาคารที่รวบรวมรายละเอียดเกี่ยวกับการขอสินเชื่อนะคะ ทั้งสินเชื่อธุรกิจ สินเชื่อแฟรนไชส์ค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ พอได้เงินไปแล้วเราจะต้องทำธุรกิจให้เติบโตกันด้วยนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นการที่เราไปกู้เงินมา เอาเงินมาลงทุนแล้วไม่ประสบความสำเร็จ เท่ากับว่าเราต้องชำระหนี้คืนเงินกู้ถึง 2 ทางด้วยกันนะคะ ข้อมูลดีๆ มีมาฝากกันเป็นประจำนะคะ ผ่านทาง YouTube แล้วก็ Facebook Money and Banking Channel นะคะ และอีกหนึ่งช่องทางที่ตอนนี้สามารถเป็นเพื่อนกันได้ TikTok ของเราค่ะ Money and Banking Channel เช่นเดียวกัน เป็นเพื่อนกันทุกๆช่องทางนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในเรื่องของการเงินการลงทุนค่ะ